มาค่ะทุกคนมากินก๋วยจั๊บที่พิบูลนะคะ พี่หมวยกับพี่เบาแดงพามาเนาะ นี่ อันนี้คือสั่งแบบเส้นก๋วยจั๊บทำเอง ใช่ไหมพี่หมวย
เส้นเฮ็ดเองแม่น
โอ้เส้นทำเอง เส้นจะไม่มนๆนะทุกคนแต่จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นแบบแบนๆน่ะ
อ่ะ
เออ เอาเส้นใหญ่มาก นี่มีตีนไก่พร้อม มาทุกคน ที่เด็ดเลยก็คือนี่เขาเรียกว่าพริกหน้านะคะ ใส่ไปเลย ทุกคนใส่หมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม
อุ้ยสีคือฉ่ำ
ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยสูตรนี้
โอ
ถ้าใคร้มาไม่สะดวกมาพี่บูลแล้วอยากกินก๋วยจั๊บสูตรนี้ทำไงหมู
ต้องสั่งก๋วยจั๊บพาเซ่บของพี่หมวยทุกคน
ถูกต้องน่ารักมาก
อืม อร่อยแซ่บ
เจ้าเดียวด้วยนะที่มีพริกหน้า
ใช่ ต้นตำรับของพี่บูลเลยทุกคนก็คือต้องมีพริกหน้า โอ้โห หอมมากอะ
หอม
หอม อ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำเป็นนะ
อืม
ต้องเป็นสูตร
เป็นสูตร
แม่น
ของพี่บุญใช่ครับ
ของเขาเนาะ
ไม่เผ็ดนะเหมือนคำว่าพริกหน้าแต่ไม่เผ็ดนะ
ค่ะ
มันจะหอมนัว
แล้วก็ใส่พริก โอ้โหแดงแป๊ด มื้อแรกของวัน แก้แห้ง เมื่อคืนหนักไปนิดนึง เสียงคนข้างๆกินเป็นตาแซ่บซะละ <laughs>
เมื่อคืนทำงานหนัก
ทุกคน เออ เมื่อคืนทำงานหนัก ตื่นมาปวดแขนเลย
อืม
<laughs> ยกเก่ง
ไม่ใช่เราทำงานหนักนะติดไตทำงานหนัก
อืม อร่อยมากทุกคน นัว หอมพริกหน้า แซ่บ เอ้าใส่แต่พริกเนาะไม่ได้ใส่น้ำตาลอ่ะเพิ่มนิดนึงนะคะ เป็นคนที่แบบกินติดหวานนิดนึง
ผู้หญิงหวานๆหรอ
อ่า เป็นผู้หญิงหวานๆสักหน่อยกับเบาหวานเนาะ <laughs> ติดหวานใช่ มาถึงก็คือ ลูกค้าแบบแน่นร้านจริงๆ
เป็นร้านดังเลยนะของพี่บุญอี
ต้องมาละ อ๋อ
ชื่อร้านแม่กุ้งนะคะ
กร้านหนึ่งร้านแม่กุ้ง
อ๋อ
ข้างไปรษณีย์พิบูลมังสาหารด้วยจ้ะ
ชื่อว่าร้านแม่กุ้ง ต้องมาแล้วล่ะ
มาช้าไม่ได้กินด้วยนะ
อืม
หมดแล้วหมดเลย
จะกินอันนี้ก่อน แคบหมูพริกหน้า กรอบๆ อืม
พี่ครับ
อืม
ผมสั่งตีนไก่พิเศษเพิ่มได้ไหมครับหมายถึงว่า
ได้ค่ะ เอาแต่ตีนไก่เนาะ
แม่แม่แม่ครับ
<laughs> กรอบมาก คน โอ้โห เด็ด อ่ะเดี๋ยวชิมเส้นนะคะ เมื่อกี้ยังไม่ชิม ทุกคนอย่าบูลลี่ช้อนนะ พี่หมวยบอกว่าเขาต้องกินแบบนี้
ใช่
อุบลคือแบบนี้จริงๆนะช้อนสั้นเท่านั้น
อ่า ต้องดักไว้ก่อนไงเผื่อบางคนแบบบูลลี่ว่า เอ้าน้องเหมยแบบทำไมช้อนไม่มีคู่
เอาจริงๆตามความถนัดเราก็ได้เลยแบบไหนก็ได้
อืม อ่ะ ชิมเส้น อืม เส้นหนึบๆมาก
อืม
นุ่มแซ่บ
อร่อย
อืม แซ่บไหมคะ
สังเกตดูคนพิบูลเนี่ยจะกินทุกวันนะกินก๋วยจั๊บร้านก๋วยเตี๋ยวหา
ค่ะ อืม
ทำไมถึงกินได้ทุกวันรู้หรือยัง
ยากนะ
ทำไมอ่ะ
มันอร่อยไง
อ๋อ
ใช่
มันอร่อย
แล้วร้านก๋วยจั๊บเยอะกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
ถ้าเป็นแถวแถว เขต
อืม
อีสานเราก็จะเน้นไปทาง
ยวนหรือเปล่าส่วนมาก
ถ้าเป็นทางเขตบ้านเราก็จะเน้นไปทางก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมแต่อยู่ที่นี่เขาจะเน้นไปทางแบบก๋วยจั๊บใช่
ค่ะ ก๋วยจั๊บ อืม
สีแบบน่ากินมากอ่ะ
อืม อืม
พี่เหมยถืออืมถือขึ้นให้พี่น้องเบิ่งสีพริกหน้า
สี สีเหมือนเผ็ดนะแต่ไม่เผ็ดนะ
แม่น
อืมทำให้น่ากินมาก
อืมขอบคุณครับพี่
อืม
พอพอ
กรอบเวอร์อืมพี่แดงสั่งอัน
ครับ
กินไฟเบอร์แปลว่าชอบกิน
ไม่ชอบ
คอลลาเจน
แปลว่าชอบกินอ่า
อืม
เพิ่มคอลลาเจนอืมอุ๊ยเส้นแบบดีมากทุกคนเส้นจะเป็นแบบเส้นใหญ่กว่าเส้นก๋วยจั๊บทั่วไปนะที่เราเคยกินเนาะเพราะเขาทำเองอืมกินก่อนเดี๋ยวมาชิมดูว่าเปื่อยไหมอืมเปื่อยอืมกินกระดูกตรงนี้เลยนัดพี่มี่ไว้นะไม่รู้ถึงไหนแล้ว
ส่งอันนี้เดี๋ยว
<laughs> ตรงรู้แล้ว
น่าจะไม่เกินเที่ยงเพราะเกินนี้ไม่ได้
อืม ทำไมคะ
เขาไล่ออก
โอ้มาถึงคือลูกค้าแบบแน่นร้านจริงเป็นร้านธรรมดาเล็กๆนะทุกคนแต่แบบลูกค้าแบบเยอะมาก
เอาทำไมไม่กินอ่ะ
สีน่ากินไง
อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพี่หมวย
กินเลย
อืม
อร่อยจริงเนาะ
อืม มีหมูเด้ง
มันมีความหอม
อืมหอม
จะหอม
อ่ะจะได้จะไปเพิ่มว่าผักชี
พอแบบ พอเหมยได้กินแบบสูตรพริกหน้าแล้ว
อืม
จะไปกินสูตรอื่นก็อาจ
จะไม่อร่อยเลย
ใช่
อาจจะไม่อร่อยเลยเหมือนพี่อ่ะ
ใช่ครับ
ต้องมีพริกหน้านะ
เอาจริงๆนะ
เพราะว่าเพราะว่าเราเคยกินอันที่มันอร่อยกว่านั้นมาแล้วไง
อืม
เนี่ยเหมือนวันเนี้ย
ค่ะ
ที่ผ่านมาเรากินเราเรากินว่าอร่อยแต่วันนี้เราเจออันที่อร่อยกว่าวันนั้น
ใช่
ต่อไปพอเราไปกินอันนั้นมันจะไม่มันจะคิดถึงอันนี้
ใช่อืมทุกคนไม่ต้องงงนะ
แม่น
แต่หนูเคยกินรสชาติแบบนี้นะ
ที่ไหน
เอา ก๋วยจั๊บพี่หมวยไง
เอ้าเหรอ
จริง
ของพี่มันเป็นก๋วยจั๊บกึ่งสำเร็จรูปนะ
อร่อยแบบนี้เลย ใช่ แต่ว่าเขาทานได้แบบรสชาติแบบนี้เลยทุกคน แซ่บ
แต่ว่า ครูเหมยเนี่ย เป็นคนที่กินสไตล์แบบแนวแนวแบบพี่หมวยอยู่
ค่ะ
อย่างเช่นน้ำปูปลาอย่างเงี้ยคือ
ค่ะ อืม
คือทำกับข้าวให้กินแล้วถือว่าอร่อยแหละเพราะว่าบางคนถ้าไม่กินก็คือแบบอาจจะจืดจางใช่ไหมไม่
ค่ะ
แม่
นัวใช่ไหม
อืม
แต่น้องเอาไปกินกับข้าวแบบเออได้สบายสบาย
อืม อร่อยจริง ๆ
อืม
พี่แดงต้องลองทำเมนูที่หมวยกินนะพี่เนาะ
เออพี่ว่าพี่ก็เลยบอกว่าเห็น
แซ่บ แกลองราดกับไอ้นั่นแล้วไง
อืม
ข้าวไอ้ไข่ดาวแต่ว่า
ไข่ดาว
อืม
แต่ลองทำไอ้ใส่แบบคู่มือลองดูเนาะ
มันอร่อยจริง
ที่กุ้งบีบมะนาวบอกหมด
จะเอาอันที่แม่ส่งมาให้อ่ะครับ
หนูลืมมะนาวใช่
อืม
จะเอาที่แม่ส่งมาให้อ่ะไอไอเป็นผงๆอ่ะโกยลงก่อน
บีบมะนาวนิดนึง
อืม
โอ้แซ่บอ่ะทุกคนเดี๋ยวคำสุดท้ายแล้ว จะไปกินต่อละ
อือฮึอันนี้กินต่อหรือกินก๋วยจั๊บ
กินเอ้ยกินก๋วยจั๊บต่อ หืมถัดไปทำมาเจ็ดนาทีแล้ว ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย